อยู่ต่ำๆหนึ่งเด้พี่น้องบ่ได้หาสูง โอ้เมื่อวานนี่ขึ้นสูงแน่อยู่เมื่อยคือหยังนี่ นี่อยู่ต่ำๆกับนอใหญ่พี่น้องนอใหญ่นออวบ ผุนพี่น้องเบิ่ง กอนุ่น ไปสิไปเบิ่งไกลๆดู นี่ไกลๆมาก็เห็นหนอโลดเนาะ น้อง ย่างขึ้นมาถึงถึงถึงนี่ มาพ่อ พี่ เห็ดปวกเมื่อวานนี่พี่น้องดอกเดียวใส่ถุง เอากลับบ่ไหวพี่น้องหนักคักแน่มื้อนี้ มื้อนี้เลยมาเบิ่ง มาหาหน่อไม้นำ เป็นยังไงเนี่ยล่ะ โอ้ ได้เถาจอยพี่น้อยขามคืนเดียว เมื่อวานนี่บ้านได้ก็ยังนุ่มอยู่เนาะ เอาเดี๋ยวสิ เอาไว้แถวๆนี้แหละเนาะพอให้มันเป็นเสื้อ เป็นเชื้อ ปีหน้าเขาก็จะได้มาเก็บ ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เอารด หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง ข้างในกอนี่ ปาด ยังไงยังอวบเนาะ นี่พี่น้อง คอกอข้างๆกันนี่พี่น้องเบิ่ง อ่อนๆเลย พี่ตรงนี้อีกพี่น้อง ปาด พี่ข้างในกอแล้วแม่บ่มีคนเห็นแม่ เอ้ย หน่อใหญ่ก็ได้อวบก็ได้ ฉันดอก ข้างในนู่นพี่น้องเบ้ย อวบอวบมันอยู่ข้างในหมดแล้ว พี่อีกพี่น้อง อ้อมมาเอาข้างนอกข้างหน้านี่พี่น้อง นี่เบิ่งกำลังสิออกใหม่แทงขึ้นใหม่ก็มีแม่ ปาดพี่น้อง พี่ อ่อนๆงามๆแหม่ โอ้ย พี่ โอ้ยอันนี้เหี่ยวแล้วพี่น้อง เสียดายเนาะนี่เหี่ยวแล้วหาอ้อมกองสิล่ะพี่น้อง ว่าสั่นนะเอ้ยต้องหาให้เกลี้ยง สิมาย่างเล่นจังใด นี่พี่น้อง โอ้ยออกใหม่ๆอวบๆทั้งนั้นเลย นอนน้อยๆนี่ก็ อวบดีได้หรอพี่น้องอ่อนดีอยู่ เมื่อคืนนี่ฝนกระตกแม่พี่น้อง นี่ปาด นี่ ฝนตกเบิ่งแต่น้ำไหล ลงจากภูนั่นเป็นหยัง แห้งก็แล้ว น้ำไหลหลีฝนตกหนักเลยอ่ะ พี่ กอเดียวกัน พี่น้องหมูนี่ อ้าวหน่อใหญ่ๆอวบๆเนาะพี่น้อง พูดอีกพี่น้องเบิ่ง สองหน่อข้างใน น้องก้อนนี่ หน่ออวบใหญ่เห็นบ่ โอ้ อ่อนจ้วยอีกแล้วพี่น้อง พี่ ตามหนอเลย ไป หาต่อจ้า หาเบิ่งพี่น้อง งามบ่ ฝนตกเมื่อคืนนี่จ้ะ ตกบักแห้งเลย จนว่าน้ำไหล ลงจากเทิงภูแม่พี่น้อง อันนี้เป็นน้ำตกธรรมชาติเลยเนาะ มันก็บ่คือน้ำตกดอกมันก็เป็น ร่องน้ำน้อยๆนี่ล่ะ น้ำก็ ไหลลงมาตามมัน ซอกหินนะเนาะ ไปจ้าไปหาต่อเลย เห็ดไผ่เนาะพี่น้องเห็ดไผ่หรือว่าเห็ดเพกเขาเนี่ยเนาะ อ่า เก็บโหลดมันยังนุ่มๆอยู่พี่น้อง พี่ มันสีขามันก็สีเหนียวเหนียวแน่เด้อเหมือนคือจังเห็ดกระด้างเขาน่ะ เห็ดกระด้างเห็ดขอนมื้อนี่ล่ะคือกัน น้องเอาถุงมาอยู่ใส่ถุง ใส่ถุงกลับบ้านเฮา กล่องมัวๆเลยเด้อมันถึกน้ำเนาะ พี่พี่น้อง นี่ นี่นอนี่ สรุปได้สามนอพี่น้องก่อนนี่ น้องก่อนหนึ่ง ได้สองนอแล้วบัดนี้ ทั้งพุ่นอีกพี่น้องมีอยู่ อืม โอ้เลยสีเหี่ยวเนาะพี่น้องเบิ่ง ปาด ยังขักอยู่เด้นี่ หักเอาหักเอาโลดเอ้า อันนี้ยังหักเอาบ่หมดอยู่ ตาเสือ <laughs> กอเดียวพี่น้อง บักหลายหนอเลย ไปจ้าไปรุ่นกันต่อ กอนี่จ้ะพี่น้อง นี่ กอนี่ โอ้ย นอนน้อยๆเนาะพี่น้อง นอนน้อยๆนี่แล้วมันหวานมันเสียบ ผลมันแทงออกมาทั้งพี่เนาะ ออกนอกกองสิโอ้ยเอาง่ายๆเนาะพี่น้อง พี่อีกนี่ เห็นบ่นี่ นี่ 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 พี่ ป้าทางในอีกเนี่ยเห็นบ่ อันนอนนี่อีกนู่นอีกพี่น้อง ไปลุยเลยจ้า โอ้เสียงหวานจ้อยเลย ฮะ ใกล้สิฮอดหน้าผาแล้วเด้อจ้ะ สูง พูนอีกพี่น้อง เมื่อกี้นี่พี่น้อง กำลังสิหักหน่อไม้ ทางมันชันเนาะพี่น้อง มืน มืนลงโอ้ย หัวเข่า เจ็บหัวเข่าเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ยสั่งบอ พอดีกับปิดกล้องพอดี กำลังสิไปหักหน่อไม้พี่น้อง มืน ฝนมันตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ทางมันก็สิมืนแน่ก้อนหินมันก็สิมืนนี่ ดีตัว กิ่งลงมามันบ่หัวบ่ฟาดใส่เห็นก้อนหินเนาะพี่น้องเนาะ กันบ่สั้นละเบ้ยเจ็บหนักพี่น้องเอ้ย ระวังแน่เด้อผู้ใดขึ้นภู ประมาทแน่อยู่ล่ะพี่น้อง ทางมันชันก็ปีนไป ไว้โพดเนาะ บ่ระวังเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวนั่งพักจักหน่อยแล้วก็สิไป เก็บหน่อไม้ต่อเนาะ อืม หน่ออวบดีพี่น้อง ข้างๆนี่อีกหน่อหนึงปาดหน่อใหญ่หน่อยาว มันชันหลายเขาก็บ่ขึ้นเนาะห่างเทื่อ เขาก็เลยได้หน่อไม้พอดี ก็นี่ดูเบิ่ง หน่อน้อยๆโผล่ขึ้นมาใหม่ๆพี่น้อง อ่อนๆตรงนี้หน่อไม้มันอ่อนดีเลยพี่น้อง ดินดินมันบ่แน่น มันเฮ็ดให้หน่อไม้หน่ออวบหน่อใหญ่ พี่น้อง ขึ้นไปอันข้างเทิงนั่นสามกอชันๆเนาะ อืมก็ได้หน่ออวบๆใหญ่ๆอยู่ เขาบ่ค่อยเข่าเนาะพี่น้องมันมันชันก็อันตรายเนาะระวังกันแน่เด้อ กอนี่คือมีแตะเกาะก็หน่ออวบๆแท้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้วเด้อเลย โอ้ มีขากิ่งอยู่ อันนี้พี่น้อง นี่ อันนี้อีก ไก่ๆนี่ นี่ กอเดียวได้หลายหน่อ ก็ข้างๆกันพี่น้อง โห นี่ ป๊าด เสียงอ่อนดีอีหลี สำหรับอันนี้หานี่สำหรับอัน จิ้มแจ่วนี่มันก็ดีเด้ แกงก็ดีเด้ล่ะพี่น้องแกงหน่อไม้อ่อนดีดี ไหนเบิ่งบ่ เห็นบ่ <laughs> มันหกเนาะกิ่งไม้มันก็คัก นี่ ขี้ หัวกระโผล่ออกมาจากดินพี่น้อง อ่อนๆเลยพี่น้องโอ้ย สะอ่อนหลาย เดี๋ยวไปหาแนวมาขุดก่อนเด้อ ได้มีดเอามีดมาอยู่ จ้า ถาเบิ้งถาเบิ้ง เอานอนนี่ก่อนพี่น้อง เปิดอวบๆใหญ่ๆ หุ่น เบิ้งข้างในนี่พี่น้อง หุ่น เบิ้งห้อยเด้อพี่น้อง ขุดเอาแล้ว <laughs> เออทั้งถ่ายทั้งขุดมันถ่ายบ่ได้แล้ว ให้เห็นตอนขุดบ่ได้ดอก มันกล่องมันสั่นอยู่ดี นี่ เบิ่งตอนหักเอาก็แล้วกันเนาะ พี่น้องเบิ่ง กอเดียวอวบๆใหญ่ๆ ฮอดเกือบสิเป็นหน่อนางดินแล้วมันแทงขึ้นมาน้อยเดียว แซ่บๆเลย วัดกอเดียวได้เนี่ยพี่น้อง หน่อใหญ่หน่ออวบอีหลี พี่ พี่ พุ่นอีกเนาะพี่น้อง พุ่น อ้อมกอไปเอารถมัน ปาดเบิ่งพี่น้อง พุ่นอีกพี่น้องเบิ่ง นี่แต่ฝั่งเดียวได้นี่พี่น้อง ฝั่งทางนู้นไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งได้นี่ หักเอา อู้น อ่อนจ่วยดีโลดฝนตกใส่แห้ง แห้งแซบแห้งดี หาเอาอ้อมกอโลดพี่น้อง พุ่น ปาดมีคนมาหักเอาก่อนเขา เขาขักเอานอจังไดเนาะ เบิ่งพี่น้องบ่ให้มันมื่นได้จังไหนเบิ่งดูพี่เป็นตะมื่นนี่เราอีหลีแล้วมาเบิ่งก่อนนี่พี่น้องหลายนออยู่นี่หักเลยนี่อีกหนอหนึ่งนี่โอ้ยยุงหลายเนาะอือพวกโอ้ทางในนู่นอีกพี่น้องโอ้ยเมื่อยพี่น้องเดี๋ยวขอเอาน้ำลูบหน้าลูบตาจังหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อขึ้นสูงเด้อมื้อนี่สูงคักนี่จ้ะมาฮอดบ้านแล้วจ้ะนี่ก็ฮ้อนไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะโอ้ตัดแต่งไว้เรียบร้อยก็วางไว้กับพื้นก่อนนะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวก็เอาใส่กระมังล้างอีกเทื่อนึงทำความสะอาดดีๆบุล่ะพี่น้องเบิ่งหน่ออวบๆใหญ่ๆเป็นตาแซ่บอยู่เนี่ยเบิ่งดูอืมแบบรุ่นรุ่นที่เขาแบบว่าเอาไว้แบบจิ้มแจ่วเนาะไว้กินกับส้มตำอย่างนี้สินะรุ่นนี้มากมากเด้อาจ้าเบิ่งผลงานกันซ้ำนี่ละก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักบาทแล้วจ้ะมื้อนี้บ่มีออเดอร์เป็นหน่อฮวกสดนี่บ่มีนะจ้ะพี่น้องก็เลยว่าสิต้มหมดเลยต้มแล้วก็มัดกำขายโลดรุ่นกันจ้าว่าจะได้จักบาทมื้อนี้โอ้ยอันไปเกิดอุบัติเหตุเทิงภูก่อนเนาะได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเสียใจหลายเอาซ้ำนี่แหละเจ็บขาแห้งนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเลยนี่สองกระมังคือเก่าขนาดเจ็บขาเลยเนี่ยพี่น้อง <laughs> ได้หลายอยู่เอามาลุ้นกันจ้ามันจะได้จากบาทมื้อนี้คืออยากน้ำน้ำพริกกะปิเนาะจำน้ำพริกกะปิมันจะแซ่บแซ่บเดี๋ยวสิเฮ็ดกินอ่างหนาก่อนนะวะ อืม ไปจ้าเดี๋ยวก็จัดการต้มเลยบัดเนี่ย นี่ เลี้ยงหน่อไม้ไว้จั่งซี้จ้ะเวลาสิต้ม มันสิได้เฮ็ดให้หน่อไม้มาเฮามันจืดเร็วเนาะพี่น้อง นี่ เขาสิต้มบ่โดนมันก็จืดบัดทีนี้บ่ต้องย้านว่ามันสิ เฟื่อนมันสิจั่งใดมันสิ บ่แซ่บแซ่บแน่นอนจ้ะพี่น้อง คลุมเลยบัดทีนี้ นี่เอาถุงคลุมอบไว้เนาะ อบความร้อนไว้มันจะได้สุกไวๆมันจะได้จืดไวๆพี่น้อง อืม แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้อีกเทื่อนึงบัดทีนี้ โอ้ย บอกสูตรพร้อมบุเนี่ย ขนาดนั้น เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง แล้วก็เสีย คือว่าให้มัน ออกมาได้เนาะให้มันปิดให้มิดว่าซั่นเถาะปิดให้มัน หมดทุกจุดอืม นี่ บ่มีคนสั่งหน่อไม้สดดอกพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ต้มมัดกำขายคือเก่าล่ะ นี่ก็ต้มไว้ตอนนี้มื้ออื่นเช้าก็ได้ขายล่ะ มาลุ้นกันจ้ะว่ามื้ออื่นเช้าเราสิได้ จักบาทเนาะมื้อนี้แฮ่งเจ็บขาพี่น้อง ล้มกลิ้งลงมาจากเทิงภู <laughs> โอ้ย ดีตัวหัวอั่น มันบ่ฟาดใส่ก้อนหินมาซั่นล่ะเว้ย เจ็บหนักคือกันล่ะ แต่นี่ก็เจ็บแต่หัวเข่าเนาะพี่น้อง มันเคล็ดหัวเข่าซื่อๆบ่เป็นหยังหลาย มื้ออื่นก็สิขึ้นภูอีกคือเก่าล่ะ เอ้าเดี๋ยวเราก็ต้มแล้ว ถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้าโลดพี่น้อง รุ่นเลยจ้าเฮ็ดใส่ถุงไว้นี่ถุงละร้อยเด้อจ้า นี่ ถุงละร้อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งขนาดเบิ่งว่ะพุ่นน่ะ สิบบาทได้นี่ให้บักหลายหลายอีหลีพี่น้อง นี่ หน่ออ่อนๆแซ่บๆนี่แหละ คัดไว้แล้วเรียบร้อย เฮ็ดหน่องามๆเลยพี่น้อง มัดละสิบบาทแม่นบ่ ในถุงนี้เพิ่นก็เอาแล้วเนาะ ถุงละร้อยสองถุงแล้วบัดทีนี้ อันนี้เหลืออยู่ในกะละมังนี่เราต้องมัดอีก มันสิได้จักบาทเนาะมื้อนี้ คือได้หลายแท้เนาะ ตกภูมากระดอเนาะ ลื่นกลิ้งลงจากภูกระดอได้สามร้อยพุ่นติ รอลุ้นจ้ารอลุ้น เดี๋ยวให้เพิ่นมามัดจักหน่อยกันเด้อจ้าเด้อ อ่าสรุปเลยจ้ามื้อนี้ได้ทั้งหมดสามร้อยเด้อจ้า ทั้งอันเฮ็ดให้ส่งเพิ่นแล้วอันถุงละร้อยสองถุง แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้อีกไว้ขายอีก ร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยเด้อจ้า อ้าว รู้ผลแล้วมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวด้วยนะจ้า มื้อนี้ลาส่ำนี้จ้า มื้อหลังสิพาไปหาเก็บหน่อไม้อีกเด้อ ติดตามกันเรื่อยๆเลยจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า